จากเมื่อวานเนี่ยเราเป็นคนที่โชคดี เราจึงจะได้รับสิ่งดีต่างๆ ในเมื่อเราสามารถอนุญาตให้ตัวเราเองเป็นคนโชคดีได้นะคะ และนี่คือที่มาอย่างหนึ่งของความสุขนะคะ ความสุขจากข้างใน ใกล้จะปีใหม่แล้ว หรือว่าหลายๆท่านอาจจะ มองหาช่วงที่จะเป็นเทศกาล โอกาส หรือว่าวาระสำคัญต่างๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ เพื่อที่จะตั้งใจ ทำอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะ ทำให้สิ่งที่เรา คิด สิ่งที่เรารู้สึก หรือว่าเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ให้เกิดขึ้น ให้ปรากฏขึ้นเป็นรูปธรรม ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เริ่มจากความรู้สึกของความสุขจากข้างในค่ะ ความรู้สึกของความสุขจากภายใน เราสามารถรับรู้ได้เองนะคะ และไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ใครมาบอกเรามายืนยันกับเรานะคะ ว่าอุ๊ยเราดูเป็นคนมีความสุขจังเลย แล้วก็ไม่ต้องไปถามเพื่อให้เราแน่ใจเพื่อให้เรามั่นใจนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกตัวได้กับตัวเราเองเนี่ย เราสามารถที่จะยืนยันกับตัวเราเองได้เลยค่ะ แล้วทำให้กระบวนการของความสุขได้เริ่มขึ้นแล้ว นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะ ถ้าหากว่าเรายังคงมองหาความสุขจากข้างนอก จากบุคคล จากสภาวะแวดล้อม จากสิ่งต่างๆ จากวัตถุต่างๆ หรือว่าเราแค่มองเห็นว่าคนอื่นเขามีความสุข ใช่สิ เพราะเขามีอย่างนั้น ใช่สิ เพราะเขามีแบบนี้ ใช่สิ เพราะว่าเขาเป็นแบบนั้น ถ้ายังเป็นแบบนั้นอยู่ ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราจะได้กลับมาเริ่มที่จะฝึกฝนทักษะของความสุข จาก ปัจจุบันเป็นต้นไป ปัจจุบันคือตอนนี้นะคะ เราอยู่ในปัจจุบัน เราอยู่ในตอนนี้ เวลาที่เรารู้สึกถึงปัจจุบันนะคะ เรากลับมาที่ความสุขเริ่มต้นของเราได้เลย มันเป็นยังไงคะ มันแตกต่างกัน อันนี้เราต้องฝึกนะคะ หมายถึงว่ามันมีความ เรียกได้ว่ามันมีความชำนาญที่กลายเป็นทักษะของเรา ถ้าเรารู้สึกตัวได้เร็วเนี่ย เราจะไม่กลับไป คำนึงอยู่ในความคิด สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมานานขนาดไหนก็ตาม หรือว่าเพิ่งจะผ่านก็ตามนะคะ ใช้ความที่เรารู้สึกตัวแล้วกลับมาให้เร็วในปัจจุบันในสิ่งที่เราทำอยู่ในสิ่งที่เรากำลังดำเนินไปอยู่ และอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะล่องลอยค่ะ ไปในอนาคต เป็นเรื่องที่มันไม่จริง เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ เวลาที่เราล่องลอยไปอนาคตเนี่ย มันจะไม่แค่หนึ่งอนาคต มันจะหลายอนาคตมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่ามันจะต่อเนื่องกันไปนะคะ อนาคตที่1ต่อไปอนาคตที่2ที่3 อันนี้เรียกว่าการที่เราไป ใช้เวลานะคะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเวลาในปัจจุบัน เราไปใช้เวลาในอนาคต ก็ แค่ว่าเรากลับมารู้สึกตัวให้เร็ว แล้วก็กลับมาในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะนั้นก็คือความจริง ในภาษาอังกฤษก็จะมีเวลาที่เราสามารถกลับมาในปัจจุบันขณะเนี่ย มันมีพื้นที่ของความสุขเลยนะคะ ณ เวลานั้นน่ะ เพราะว่ามันไม่มีสิ่งที่รบกวนเราจากอดีต ไม่มีสิ่งที่มาคอยดึงให้เราไหลไปในอนาคต เราก็จะเข้ามาสู่ความรู้สึกตัวที่เราอยู่ในปัจจุบันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ณขณะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเลย ทีนี้พื้นที่ของความสุขเกิดขึ้น ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า present นะคะ ซึ่งเป็นปัจจุบันขณะ แล้วในความหมายของคำคำนี้ในภาษาอังกฤษนะคะ present อีกความหมายหนึ่งก็เป็นความหมายของของขวัญด้วยเช่นกัน ซึ่งเวลาที่เราอยู่ในปัจจุบันขณะเราได้รับของขวัญทันที มันก็คือความสุขในสิ่งที่เรารู้สึกได้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นแค่ ช่วงเวลาที่เร็วมาก สมมติไม่ถึง1นาทีนะคะ 5 วิ ขอให้เราเนี่ยได้อนุญาตให้เราได้เป็นผู้ที่มีความสุขค่ะ อนุญาตให้ตัวเราเองเป็นผู้ที่มีความสุข ไม่ว่าสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมของเราจะเป็นเช่นไรก็ตาม ขึ้นอยู่กับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นหรือสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะ ตัวเราเท่านั้นนะคะที่จะสร้าง พลังแห่งคลื่นความถี่ที่สูงสวยงามขึ้นมาได้ แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงจากจุดปัจจุบันไปในสิ่งที่เราต้องการได้จริงๆ หล่อเลี้ยงหัวใจของเราด้วยความสุข ให้ความรู้สึกของความสุขเนี่ยสามารถเบ่งบานได้เต็มหัวใจของเราได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้อง เสียเวลาอีกต่อไป เวลาเป็นของเรา เวลาคือสิ่งที่เราใช้ได้อย่างดี เวลาคือต้นทุนของเรานะคะ และสิ่งที่เป็นต้นทุนที่สำคัญมากก็คือความสุข ซึ่งเราอนุญาตให้ตัวเราเป็นคนที่มีความสุขโดยปราศจากเงื่อนไข โดยปราศจากเงื่อนไข ตรงนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้องได้สิ่งนี้มาก่อน หรือว่าจะต้องมีสิ่งนี้เพิ่ม หรือว่าคนนี้จะต้องพูดทำนองนี้กับเรา หรือว่า กลุ่มคนเหล่านั้นเขาได้ให้ความเห็นที่ตรงกันกับเรา หรือว่าให้เราได้สามารถทำสิ่งนั้นได้ก่อนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ยังไม่ได้เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าเราพิจารณาก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงก็คือเราที่อยู่ณเวลานี้ที่อยู่ใน การอนุญาตให้ตัวเราเองสามารถเป็นผู้ที่มีความสุขได้เลย แม้ว่าจะเพียงเวลาที่สั้น 5 วิ 10 วิ ครึ่งนาทีความรู้สึก นั่นแหละค่ะที่จะเป็นพลังที่ ส่งเสริมเรา แล้วก็เราสามารถที่จะซึมซาบความรู้สึกเนี้ยเข้ามาได้ แล้วสิ่งที่เราฝึกได้เลยนะคะ เรื่องนี้มันเป็นทักษะ ทักษะก็คือการฝึก การทำซ้ำ การทำบ่อยๆ การทำอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง แล้วนี่จะเป็นทักษะของการใช้ชีวิตของเราในยุค New Normal ได้อย่างดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ การที่เราสามารถปรับตัวเราให้เป็นผู้ที่อยู่ในความสุขได้ในทุกสถานการณ์ จะทำให้เรา สามารถ ขยายพื้นที่ความสุข ขยายพื้นที่ของการต้อนรับสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ เวลาที่เรามีภาชนะที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นในการรับสิ่งต่างๆเข้ามาสู่ชีวิต มันทำให้เรา ได้ยิ่งได้รับมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการไหลเวียน ของพลังงานที่เป็นธรรมชาติมากๆ ถ้าหากว่าเราสามารถที่รับ เราสามารถที่จะส่งออกก็คือ เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้ออกไปได้จากความรู้สึกภายในของเราที่มีพื้นฐานของความสุขแล้วให้ออกไปเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราได้รับกลับมาก็จะได้รับกลับมามากขึ้น ได้รับกลับมาง่ายขึ้น แล้วเราได้ขยายพื้นที่ของความสุขของเราออกไป เราก็จะยิ่งได้รับมากขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้น แล้วเราก็ยิ่งสามารถที่จะแบ่งปันได้มากขึ้น แบ่งปันนี่ในทุกวิธีการต่างๆ วิถีทางต่างๆ ที่เป็นทางของเรานะคะ โดยที่เราไม่เปรียบเทียบกับ ผู้อื่นไม่เปรียบเทียบกับใคร เพราะว่าทุกคนนะคะมีเอกลักษณ์ มีความเป็นหนึ่งเดียว มีความโดดเด่นในรูปแบบของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าพรสวรรค์ก็ได้ และพรสวรรค์ที่เพิ่มมากก็คือสิ่งที่เราฝึกทักษะเริ่มจากทักษะให้ตัวเองได้มีความสุข ตรงนี้สำคัญที่ เราไม่มีเงื่อนไขกับตัวเราเองนะคะ เราอนุญาตให้ตัวเราเองสามารถเป็นผู้ที่มีความสุขได้เลย แล้ว เราไม่มีสิ่งที่จะต้องเก็บเอาไว้ในใจ ถ้าเรายอมรับได้นะคะในทุกๆเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เรายอมรับได้ เราเรียนรู้เราเข้าใจ พอเข้าใจเนี่ยอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ที่มีความสุขได้ทันที ซึ่ง พลังงานที่อยู่ในคลื่นพลังความถี่ที่สูงขนาดนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนสนามพลังงานของเราให้สามารถที่จะได้รับความสุข ได้รับ ความโชคดีค่ะ ขอให้ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งความปรารถนาไว้ดีงามแล้ว และลงมือทำได้สำเร็จง่าย สำเร็จเร็วนะคะ ขอให้มีความสุข ในปัจจุบันขณะค่ะ เจอกันในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ